ได้เวลาเอาดีเข้าตัวจะทำยังไงถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังถูกเอาเปรียบ สวัสดีครับพบกับผมชัชวานแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมามันเติมวิตามินดี D, ด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวันผมเชื่อนะฮะว่าหลายครั้งเลยนะครับในการใช้ชีวิตประจําวันของเราเรามักจะอดรู้สึกไม่ได้นะฮะว่าบางครั้งเนี่ยทำไมเราต้องถูกเอาเปรียบด้วย เช่นบางสถานการณ์นะอย่างถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ทำงานเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องทำงานเยอะนะฮะในขณะที่เพื่อนร่วมงานของเราบางคนเนี่ยทำไมถึงได้งานที่น้อยกว่าได้งานที่สบายกว่าแล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะได้เงินเดือนพอๆกับเราหรือว่าอย่างในครอบครัวของเราเองนะฮะบางครั้งเราอดรู้สึกไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะทำไมนะฮะพ่อแม่ถึงชอบเรียกใช้เรามากกว่าเรียกใช้พี่น้องของเรา ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะอยากนั่งดูทีวีสบายๆบ,บ้างแต่ว่ากลับถูกเรียกไปล้างจานถูกเรียกไปเก็บกวาดสิ่งของต่างๆนะฮะซึ่งบางทีเนี่ยมันก็อดที่จะรู้สึกไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมนะฮะโลกถึงไม่ยุติธรรมกับเราแล้วทำไมอีกคนนึงไม่เห็นต้องทำสิ่งเหล่านี้เลยทำไมเราถึงต้องถูกเอารัดเอาเปรียบทำไมเราถึงต้องรับภาระหนักต่างๆเหล่านี้เอาไว้เพียงคนเดียวด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้หรือว่าเคยรู้สึกแบบนี้นะฮะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะฮะที่รู้สึกแบบนั้นผมเชื่อว่าเราเกือบทุกคนเนี่ยต้องมีความรู้สึกแบบนี้เคยเกิดขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยวันนี้นะผมมีเรื่องเล่เรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับการที่เรารู้สึกถูกเอาเปรียบแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมกันได้เลยครับเรื่องราวในวันนี้นะฮะผมได้ไปอ่านเจอนะครับเป็นบทความซึ่งเทศโดยพระชาวเวียดนามนะฮะที่ท่านมีชื่อว่าติดนัทฮันนะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าพระสงฆ์องค์นี้นะฮะได้รับการเสนอชื่อเพื่อให้เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขา เสรีภาพไม่ใช่เสรีภาพสิต้องเป็นสันติภาพมาแล้วด้วยนะฮะนั่นก็เพราะว่าท่านเนี่ยได้รณรงค์นะฮะต่อต้านเรื่องความรุนแรงนะครับแล้วก็เรื่องสงครามต่างๆถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะที่ประเทศเวียดนามก่อนที่สถานการณ์เนี่ยในประเทศเวียดนามจะไม่ค่อยสู้ดีนะฮะทำให้ตัวของท่านเองต้องหนีนะครับแล้วก็ลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งที่นั่นเองท่านได้สร้างชุมชน เพื่อจุดประสงค์ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมขึ้นมานะฮะโดยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านพลัมนะครับนอกจากนี้นะฮะท่านติชนัทหันท่านนี้นะฮะท่านยังเขียนหนังสือมากมายเลยนะครับรวมถึงเคยเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็มาเทศให้ศิทธยานุสิตนะฮะได้รับฟังด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในเรื่องราวที่มีคนพูดถึงกันมากนะฮะก็คือเรื่องของมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับ เรื่องราวนะฮะมีอยู่ว่าท่านติดนัดฮันนะฮะท่านได้เทศถึงเรื่องราวของมือซ้ายมือขวานะครับว่าคนเราเนี่ยมักจะมีมือข้างที่ถนัดนะฮะโดยเฉพาะของท่านเองเนี่ยท่านถนัดมือขวานะครับแล้วท่านก็รู้สึกนะฮะว่า มือซ้ายนะครับจะเคยรู้สึกบ้างหรือเปล่านะฮะว่ามือข้างขวาเนี่ยมันทำงานได้มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปนะฮะการตีกลองการเขียนบทกวีซึ่งบทกวีทั้งหมดที่ท่านเขียนขึ้นมาเนี่ยท่านเขียนด้วยมือข้างขวาทั้งสิน้น ยกเว้นอยู่แค่บทหนึ่งนะฮะซึ่งท่านจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีกระดาษแล้วก็ไม่มีปากกานะฮะมีแต่เครื่องพิมพ์ดีดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มือซ้ายแล้วก็มือขวาช่วยกันพิมพ์บทกวีนะฮะช่วยกันเขียนบทกวีขึ้นมาโดยใช้เครื่องพิมพ์ดีดนั้นทีนี้นะฮะท่านบอกว่ามือขวาเนี่ยเหมือนเป็นดาวเด่นเลยนะฮะเหมือนเป็นคนที่มีความสามารถมากมายนะฮะจะทำอะไรนะฮะก็ใช้มือขวานะครับแต่ว่าลองสังเกตไหมฮะ ว่ามือขวาของเรานะครับมันไม่เคยกล่าวต่อว่าหรือว่าไม่เคยพูดจามไม่ดีกับมือซ้ายเลยมันไม่เคยบอกเลยนะฮะว่ามือซ้ายเธอไม่เคยทำอะไรเลยนะมือขวาเนี่ยไม่เคยดูถูกมือซ้ายแม้ว่ามือขวาจะต้องทำงานหนักกว่ามาตลอดชีวิตทีนี้นะฮะท่านบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ท่านใช้มือขวานะฮะในการที่จะถือค้อนแล้วก็ตอกตะปู ส่วนมือซ้ายเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการประคองตะปูนะฮะให้อยู่ที่ชิดกับกำแพงนะครับแล้วก็จังหวะนั้นเองเนี่ยจังหวะที่ท่านอกตะปูลงไปนะฮะ,ะเผอิญตอนนั้นท่านไม่มีสตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอเนี่ยมันก็เลยพลาดจากตะปูนะฮะแล้วก็ไปโดนมือซ้ายแทนจากเรื่องราวความสัมพันธ์ของมือซ้ายแล้วก็มือขวาที่ท่านได้เล่าให้ฟังนะฮะท่านก็สรุปนะครับว่า จริงๆแล้วทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะฮะถึงแม้ว่าคนทั่วไปนะครับอาจจะมองว่ามือขวาเนี่ยเก่งกว่ามือขวาต้องทำงานหนักกว่ามือซ้ายเป็นมือที่คอยเอารัดเอาเปรียบนะฮะแต่ว่าลองนึกดูดีๆว่ามันก็มีหลายสถานการณ์เหลือเกินที่มือซ้ายเองต้องทำหน้าที่เสียสละนะครับรับความเจ็บนะฮะ รับความอัปยศนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยใช้มือซ้ายในการล้างก้นก็มีอันนี้ผมสรุปเองนะฮะแต่ว่างานเหล่านี้นะฮะบ,บทบาทเหล่านี้มันไม่ได้ถูกพูดถึงออกมาหรืออาจจะไม่ได้มีใครนึกถึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองมือนะฮะก็มีความสำคัญพอๆกันทั้งสองมือก็รับบทบาทในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะฮะหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีมือซ้ายอาจจะไม่ได้เก่งนะฮะไม่ได้มีความถนัดมากมาย แต่เขาก็ชดเชยให้มือขวาในเรื่องของความอดทนในการที่จะต้องทำสิ่งที่มือขวาเนี่ยไม่อยากทำหรือไม่ต้องการจะทำรวมถึงในบางครั้งเองนะฮะเวลาที่มือขวาบาดเจ็บนะครับมือซ้ายก็ทำหน้าที่ทดแทนนะฮะต้องพยายามเขียนต้องพยายามประคองนะ,ะหรือว่าต้องพยายามทำหน้าที่แทนมือขวาให้ได้ เหมือนกับในชีวิตจริงของเรานะฮะหลายครั้งเนี่ยเรามองตัวของเราเองนะครับในมุมของเราคนเดียวนะฮะเราอาจจะรู้สึกว่าเราทำงานหนักนะครับเราทำงานเยอะกว่าคนอื่นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองมองในมุมของคนอื่นนะฮะเราอาจจะค้นพบก็ได้นะฮะว่า ในขณะที่เราไม่เห็นว่าคนอื่นทำอะไรนะฮะเขาอาจจะมีภาระเขาอาจจะมีความรับผิดชอบในส่วนที่เป็นความถนัดของเขาในส่วนที่เขาได้รับผิดชอบมาแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นตรงนั้นก็ได้หรือถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำจริงๆนะฮะมันก็อาจจะมีหน้าที่บางอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบโดยที่เราอาจจะไม่รู้ก็เป็นไปได้ ซึ่งเรื่องนี้นะฮะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงก็ตามแต่ผมว่าการที่เราสอนให้ตัวเราเองเนี่ยปรับมุมคิดเป็นแบบนี้นะฮะมันน่าจะช่วยให้เราเนี่ยสบายใจขึ้นมากกว่าที่เราจะเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ทุกทุลนทรมานจากความรู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบไปตลอดไปเพราะว่าบางครั้งนะฮะเราอาจจะไม่สามารถเรียกร้องความยุติธรรมแบบเสมอภาคทุกสิ่งทุกอย่างได้ลองก้ม มองดูนิ้วมือของตัวเองดูนะฮะว่าขนาดนิ้วทั้ง5้านิ้วของเรานะฮะมันยังไม่สามารถที่จะขยับมาอยู่เสมอกันได้มันยังมีขนาดไม่เท่ากันได้เพราะฉะนั้นจะไปนับประสาอะไรนะกับทุกเรื่องราวบนโลกนี้ที่เราอยากจะได้ความเสมอภาคอยากได้ความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องนะคิดไปก็ปวดใจเปล่า ครั้งต่อไปนะฮะถ้าเกิดรู้สึกว่ากำลังถูกเอาเปรียบนะฮะให้ลองนึกถึงเรื่องราวของมือซ้ายแล้วก็มือขวาเราในฐานะมือขวานะฮะเราจะต้องทำเยอะหน่อยมันก็คงไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเจ้าของร่างกายนะฮะเขาเชื่อใจในมือขวานะครับแล้วก็เขารู้นะฮะว่าเรามีความสามารถที่จะทำได้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะสร้างแรงกําลังใจนะครับให้กับหลายๆคนที่กําลังท้อจากการถูกเอารัดเอาเปรียบถ้าเกิดว่ามีกําลังใจขึ้นมาแล้วนะฮะผมรบกวนยกมือขวาขึ้นมากำมือแล้วชูแล้วสู้ไปด้วยกันนะครับและปิดท้ายวันนี้ด้วยโคตรดีโคตรโดนเขาบอกไว้ว่า the only thing that makes life unfair It's the delusion that it should be fair สิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ยมันไม่ยุติธรรมนะฮะก็คือภาพหลอนของเราเองที่คาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องอยุติธรรมและเท่าเทียมครับอย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์ เดยแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดียสุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกเราทุกคนสวัสดีครับ